สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอยู่ที่ทุ่งนาอีกแล้วนะฮะวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะนี่วันนี้เราจะพาทุกคนมาเทาะ ที่ทุ่งนากันเดี๋ยวขอจับกล้องใหม่ก่อนเดี๋ยวผู้ชมเราจะบอกว่าเวียนหัวอ่าเราจะพยายามทำให้กล้องเรามันนิ่งที่สุดนะฮะตอนนี้อ่า นี่บรรยากาศช่วงประมาณ
จะไปกันดูนี่
หืม
จะไปกันดูนี่เนาะ
อีหยังหรือยังอยู่นี่
ยาย หนูอยากฟังภาษาโคราช
<laughs> ตอนนี้นะฮะเป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะว่าทำไม สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ทำไมถึงมีแดดจ้ามากฤดูตอนนี้ก็คือ ฤดูร้อนนั่นเองนะฮะก็อย่างที่รู้นะฮะว่าฤดูร้อนมันก็จะแบบ ตอนค่ำหรือว่าตอนเย็นมันก็จะยืดเวลาไปอีกนิดหน่อยนะฮะนี่บรรยากาศที่ทุ่งนาวันนี้นะฮะ และเราก็เพิ่มกิมมิคที่ทุกคนรอคอยวันนี้เรามีเด็กนะฮะเด็กฝึกงาน <laughs> ไหนลองมาพูดสิ มามาสวัสดีสิเร็วๆมาสวัสดีน้ำกันนี่แล้วเบิ้ง มาสวัสดีเบิ้งมาสวัสดีเบิ้งเร็วๆ
สวัสดีสวัสด
มาไว้เบิ้ง
ี สวัสดี
อ่ะวันนี้หนูมาเห็นอย่างสองคนหนูมาทำอะไร
มาไปดูงัวน้อย
ใส่งัวหน่อยอยู่ใส
ทางนี้ จะไปในน้ำอีกน้ำไปหายใจ เด็ก
อืม <laughs> งัวหน่อยมันซื้อไว้อย่างหืม
ดวงดาว
ซื้อดวงดาว อ่าแล้วครับอ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนาแล้วบรรยากาศช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะแดดแบบนี้นะจะจ้าเลยนะฮะจังหวะนี้ก็เป็นช่วงแบบเปลี่ยนถ่ายมั้งผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนถ่ายหรอกแม่งร้อนขนาดนี้ที่อื่นฝนตกนะแต่ที่นี่ฝนไม่ตกคิดดูรอบข้างเขาเนี่ยแบบสีเกตเอยอะไรเอยเนี่ยตกหมดแต่นี่ไม่ตกเลย งงนะฮะ จังหวะนี้ และนี่ก็คือบรรยากาศของเราในเย็นวันที่สามสิบเอ็ดหรือวันพฤหัสนี้นะฮะ นี่เดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปดูอะไรดีนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ วันนี้อาจจะไม่พาทัวร์นะฮะวันนี้คลิปอาจจะมาสั้นๆหน่อยเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูแบบ อะไรดีล่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรดูแล้วไง <laughs> เรา present เสนอไปหมดแล้วนะฮะอ่าแต่ว่าไม่เป็นไรให้คลิปนี้มาเก็บบรรยากาศก็พอเนาะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ
ไม่ไปที่ไหน
นี่ โอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิวดีกว่า let's go ฮะ มามามาตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิว นี่ก็คือวิวจากทุ่งนาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นวิวไกลหรอกนะวิวใกล้ๆเองนี่แหละอะ
พี่มองม่วง
ไหนบักม่วง
มองม่วงก็ดี
หลายบอ
ก็
หืม เห็นไหม เห็นอยู่บ่ มีหน่วยมันอยู่บ่ แหมมันสุกอยู่บ่
นี่ก็หน่วยนี่ นี่นะตรงนี้
ตอนนี้ว่ามีไผเก็บบ่ยายบ่เก็บบ่ และนี่ก็คือต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับทุกคนปกติเราช่วงหน้าร้อนทุกทิตอนที่ผมเด็กๆนะช่วงประมาณมัธยมปลาย ไม่ได้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่มัธยมปลายพวกปหนึ่งปสองปสามนะทั่วประถมอะเออได้ออกมาทุ่งนาเก็บนะทุกวันทุกวันนี้ไม่ได้ออกมาเพราะว่าวันนี้ไปทำอย่างอื่นแทน <laughs> ดังนั้นแล้วเราก็เลยมีเด็ก นี่ อย่างที่ทุกคนนี่นี่ไงหน่วยมัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเมล็ดเมล็ดเมล็ดเราเก็บเมล็ดไปขายนะไม่รู้ว่า เดี๋ยวนี้เขา รับซื้อกิโลละเท่าไหร่ นี่ไงจ้าได้แล้ว
แต่นี่ก็ด้วย
อ่าไปเอาถุงมาใส่ดิ นี่อย่าง
เขาจะเอาไปขาย
นี่อย่างหืม ไปเอาถุงมาเบิ้งบ่มีถุงใส่ได้บาทนี้ฮะบ่มีถุงใส่เด้
ใครอยากสอง
เอามาวางไว้นี่ก่อนฝนเอามาวางไว้นี่เอามากองกันไว้นี่เออเดี๋ยวเราก็ไปเก็บใหม่นี่ดีเห็นบ่ เห็นบ่นี่
แล้วก็
หืม
จุกกระป๋องแล้ว
อืมชกกระโปกหนูกับนางสาวมันอยู่นี่เด้อโอเคบ่ มานะครับจังหวะนี้นี่ก็คือต้องเราจะต้อง ทำการเคาะตีมันลงมานะฮะจริงๆเป็นหลายอันนะ ว้าว คือ
เนี่ยตรงนี้
แล้วน่าจะขึ้นสั้นให้ หนูทาเก็บเด้อโอเคบ่น่าจะสั้นให้
โอเค ตรงนี้มันมี ตรงนี้มี
ไหน
ตรงนี้
มีอะไรมีอะไร
มัน มาเล็ด
เห็นอยู่บ่อ้วนอ้วนเห็นบ่
เห็นดู
ใส
เห็นดู
ไหนอ้วนเห็นอยู่เห็นอยู่ใสใสเก็บมาเบิ่งแหน่ แม่นอยู่บ่
พอแล้วเขียวเหรอ
อ่าบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมันบ่แม่นตัวนั้นอาทิม นั่น อืมเอามาวางไว้นี่เอามาวางไว้กับหมูมัน
มันจะมี
ไหน
มีเยอะ
พูดหน่วยมันนี่ทุกคนเห็นปะครับเนี่ยเห็นไหม คือหลายๆคนแบบ
มันไม่สูงเท่าไหร่
ลองมาเก็บกันดู <laughs> เดี๋ยวผมขอไปเขย่าต้นมันก่อนนะปุ๊บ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 แล้วเราก็มาดูกันว่าผลงานเราเป็นยังไงบ้างหู รอดูกันเลยจ้า ฮะ ไหน
แค่กระโดด แค่กระโดดจับ แค่นี้
อ่า โอเค โอ้เจ็บมือมากทุกคนไหนผลงาน ฮะ ง่าย
น้องเด็ดเองนี่
เออน้องดิดเองเลยหู
นู่นู่เฮ็ดให้น้อง
แสบมือมากแล้วมือลอกเลยเหี่ยวด้วยประเด็น แสบมือแสบมืออ่ะเก็บเก็บเก็บอ่ะเล็กน้อยเก็บเก็บ อันน่าสิต่อยลงมาให้อีกโอเคบอ เออ
โอ้โอ้
เป็นยังไงฮะ เด็กมันเป็นงานมาก <laughs> มาจังหวะนี้เราก็จะมาทำการ ตีมันลงนะฮะ เมื่อกี้เราเขย่าแล้วรู้สึกว่ามดแตกมาก เออ มดแดง กัด มา เราจะพาทำการต่อยกัน มันก็จะงงนะฮะนะต่อยคืออะไร ต่อยก็คือสาวนี่แหละฮะ
เนี่ยไงปล่อย
โอ้โอ้มันไม่ซื้อคอหัวไม่ซื้อคอหัว
เขาเรียกว่า
โอ้ย โอเค
กระเด็น
อ่านั่นแหละดีมาก
อ้อมีสอง มาน้องกาเบะมี
โอเค อ่ะนี่แซงนี้ โอเค ต่อยก่อน ผมขอสาวก่อนนะฮะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
มีกะมี
จริงๆก็อยากรับสมัครมือกล้อง เอ้ยไม่ใช่ตากล้องอยู่นะฮะ ใครสนใจ inbox ได้ <laughs> ดีครับ เสร็จแล้วดู เหงื่อออก <laughs> และนี่ก็คือผลงานของเรา ต่อยเสร็จแล้ว ต่อย ตี ตีใบ ตีหน่วย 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 จังหวะนี้ นี่นี่แม่ แบบหนึ่งห่อนอยู่ตีละ ห้าตีอยู่ผุ่นเบิ่งแผนกเก็บ
นี่ตู้รู้แกบเนี่ย
ไหนอยู่วะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะฮะ
นี่แม่
เก็บก่อน ดีกว่า
นี่
เหงื่อออกเลยดูเหงื่อดิ โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยพี่น้อง <laughs> จ๊ะเอ๋และนี่ก็คือผลงานของเรากับเด็กน้อยนั่นเองนะครับ นี่ตอนนี้ก็ จะได้เวลากลับของเราแล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะ มาเที่ยวทุ่งนาเล่นๆสบายชิวๆแบบนี้นะฮะ ก็ฝากให้ทุกคนนะฮะกดไลค์ด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะที่รับชมกันเดี๋ยวเราจะปิดทิ้ง <laughs> เราจะปิดทิ้งท้ายด้วยวิวนี้ นี่ พระอาทิตย์ตกมุมกว้างเป็นหน่อย นี่นะฮะ แล้วก็ดูฝั่งนั้น สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย <laughs>
เอาแก่กันแล้ว
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน
ฮัลโหล
นั่น นั่นเห็นบอลมาหาแล้ว เห็นบอลบ่ได้เห็นหนู บ่ห้องมาเบิ้ง อืม
น้าหนา ของหมาจัง เอาหาว่าเลย จ้ะ